สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตะวันยิ้มค่ะเช่นเดิมนะคะยิ้มรับกับการศึกษาดีๆที่หลากหลายรูปแบบแล้ววันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เช่นเดิมพามาดูการพัฒนาศักยภาพของการเรียนรู้นอกเหนือจากงานวิชาการหรือว่าการเรียนในห้องเรียนแล้วน้องๆที่นี่ค่ะเขามีศักยภาพในการร้องประสานเสียงวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนั่นก็คือโรงเรียนอัตตะเกียอิสลามียะค่ะข้างหลังนี้นะคะเป็นการร้องประสานเสียงของกลุ่มนักเรียนขับร้องนั่นก็คืออัตตาคอรัสนั่นเองค่ะส่วนวันนี้ภาพบรรยากาศทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไรหรือว่าความไพเราะของการประสานเสียงของน้องๆที่นี่จะเป็นอย่างไรประทับใจแค่ไหนคุณผู้ชมค่ะติดตามได้ในรายการตะวันยิ้มวันนี้ไปดูภาพตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชาเพื่ออนาคตข้างหน้าของเราเอง รู้อะไรไม่สู้รู้
ช่วง Play and Learn
อย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดศึกษา โลกมันไปข้างหน้าไม่หยุดรอใคร ของคนรุ่นใหม่ไปกับนวั
ก็การศึกษาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการ show off แค่ตัวคนคนเดียว การศึกษาที่ดีมันก็ต้องไปกันทั้งทั้งกลุ่มทั้งโรงทั้งอะไร แต่ว่าหลายคนแปลงความคิดตรงนี้ไป ต้องได้เกรดดีต้องได้อะไรต้องมีสมาธิที่ดีถึงจะได้การศึกษาที่ดี ซึ่งผมคิดว่า มันเป็นมันเป็นวิธีการหนึ่งที่ดีแต่ยังมีอีกหลายๆวิธีที่เราสามารถทำให้การศึกษาของเยาวชนเราต่อไปเนี่ยเป็นทางที่ดีขึ้น สุนทรียศิลป์ทางด้านคอรัสทั้งหมดก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
กลุ่มของผมคือกลุ่มเทนเนอร์ซึ่งมีเสียงที่สูงกว่าเบสครับ มาฟังตัวอย่างกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง And music, music, you are a friend to me. Your gift of melody, it's mine to share.
สวัสดีค่ะ พวกเราก็เป็นกลุ่มเสียงโซบาโนนะคะ ซึ่งเสียงโซบาโนเนี่ยก็จะเป็นโทนเสียงที่สูงที่สุดในวงนะคะ เรามาฟังกันนะคะว่า โซบาโนเนี่ยมีทักษะหรือว่าการร้องเป็นยังไงบ้างค่ะ
I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world.
ค่ะพวกเรานะคะก็จะเป็นกลุ่มเสียงอัลโต้ค่ะ ก็จะเป็นเสียงที่ต่ำกว่ากลุ่มของโซปราโนนะคะ ก็มาฟังตัวอย่างนะคะ I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world.
มาจากโทนเสียงเบสครับ โทนเสียงเบสเนี่ย ถือว่าเป็นโทนเสียงที่ เบาที่สุดและหนาที่สุดนะครับ ถ้าอยากได้เสียงหล่อต้องเสียง ถ้าอยากได้เสียงใหญ่ต้องเสียง ถ้าอยากได้เสียงดีต้องเสียง โอเคครับผม ก็หลังนี้คือเราจะ ยกตัวอย่างสักท่อนหนึ่งใช่ไหมครับ สักท่อนหนึ่งครับ คือชื่อเพลงว่าลมหายใจที่ไร้มลทินครับ ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์พื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย พวกเราสู้สู้
จะสังเกตได้ว่าเมื่อนักเรียนที่ มีสมาธิที่ค่อนข้างที่จะหลุดบ่อยๆอะไรต่างๆพอมาจัดเข้าไปในกลุ่มคอรัสมันจะทำให้สมาธิเขาฟังผู้นำมากขึ้นมีความคิดของตัวเองจำกัดลงเพื่อที่จะพาทีมไปสู่เป้าหมายที่ดีขึ้นการร้องเพลงคอรัสไม่ใช่เป้าหมายเพื่อการการแข่งขันแต่เพื่อฝึกสมาธิของตัวเองให้สามารถ ทำกิจกรรมที่ตัวเองสนใจร่วมกับคนอื่นได้อย่างดีเชื่อฟังผู้นำมีมารยาทมีวินัยในตัวเองมีอะไรทั้งหมดซึ่งผมคิดว่า แนวทางนี้เป็นแนวทางที่ สังคมส่วนรวมทั่วไปควรที่จะทำ แล้วการการยกย่องความสามารถเฉพาะตัว ควรที่จะให้ความสำคัญน้อยลง เราต้องหันความให้ความสำคัญกับทีมเวิร์กให้มากขึ้น
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ใบนี้ของเรายังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพันแขนงศาสตร์วิชารอให้เราไขว่คว้าเอามาใส่ตัว จงอ่านจงเรียนรู้อย่าหยุดยั้งมันจะเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญาจงอย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชา
คือก็เด็กๆเนี่ยเขามีความสามารถเฉพาะบุคคลอยู่แล้วคือเราคัดเลือกมาเนี่ย หนึ่งก็คือต้องรักอาณาชีตคือรักในในงานสุนทรียศาสตร์และก็รักกิจกรรมในทำนองนี้ก็เลยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือเราใช้เวลา ไม่มากเท่าที่เราคาดคิดนะว่าเอ๊ะมันจะทำได้หรือเปล่าแต่ก็ทำได้ครับณตอนนี้คือยังกับว่าลูกๆเขามีความสุข ในฐานะผู้ควบคุมก็ภูมิใจมาก
This is my gift.
วะอะลัยกุมุสสลาม
อันนี้ของเราเป็นกลุ่มโทนเสียง
โซบาโน่ค่ะ
โซปราโนซึ่งเป็นเสียงที่เป็นไงคะ
สูง
คนนี้เป็นตำแหน่งอะไรคะ อามิลอสซึ่งเป็นตำแหน่งหัวหน้าหัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้าค่ะ ค่ะ
ดุไม่เอ่ย
ไม่ดุ
ดานุ
ดุบางเรื่อง
ดานุดานุบดู เวลาเขาใช้เสียงกับเราเนี่ยเขาใช้เสียงโซปราโนบังคับเราหรือเปล่า อ๋อเสียงปกติแต่เมื่อกี้แอบเห็นนะ แล้วทีนี้ตั้งแต่ เราอยู่ในวงนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าวงนี้เนี่ยกว่าจะเติบโตมาเป็นอัตตาคอรัสเนี่ย
ค่ะ
มาจากไหนยังไงคะ
คือแรกเริ่มเนี่ย มันเป็นกลุ่มอาณาชีตเล็กๆอะค่ะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียหรือว่าทางอธิการบดีของทางมหาวิทยาลัยค่ะเขาก็ได้คุยกับผู้จัดการโรงเรียนเราค่ะว่าเราสร้างคอรัสกันไหมเพื่อที่จะแบบไปสร้างผลประโยชน์ให้แก่สังคมของเราผ่านบทเพลงของเราได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
เป็น conductor ของวงครับ ซึ่งตำแหน่งนี้ จะเป็นตำแหน่งที่ กำหนดจังหวะของเพลง แล้วก็ส่งความรู้สึกให้กับนักร้องครับ ก็คือการที่จะทำให้ ทุกเสียงนั้นสามารถที่จะจูนกันได้ แล้วก็จะสามารถให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ
การร้องเพลงสมมติว่าถ้าเอาเรื่องประสานเสียงก็คือเรื่องหนึ่งก็คือสามัคคีอันนี้คือสำคัญมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนคนที่สนใจการร้องเพลงอะไรอย่างนี้ก็น่าจะ ดูพวกเราได้
ก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook อัตตันคอรัสครับ แล้วก็ ใน ไอ จี ก็มีครับ อัตตันคอรัสครับ
ก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมาเดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยนะเมื่อใด คือในวงอัตตันคอรัสนะคะพวกเราได้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะคะ แต่ว่าสิ่งที่พวกเราเห็นได้ชัด หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือการมีวินัยการตรงต่อเวลา แล้วก็การมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับหน้าที่นะคะแล้วก็ทุกคนที่มาที่นี่ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการการตรงต่อเวลาอย่างพวกเรามีการสามสิบกว่าคนอย่างนี้ค่ะพวกเราต้องการ manage เวลาให้ได้ดีมากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องรู้จักตัวเองรู้หน้าที่ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ สิ่งที่เราได้นะคะก็คือการฝึกทำงานเป็นทีมค่ะ แล้วก็พอเราได้ทำกิจกรรมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทำงานเป็นค่ะ การซ้อมคอรัสก็ต้องมีการฝึกค่ะ ก็เหมือนกับการเรียนเราก็ต้องมีการฝึกการทำโจทย์ มันก็เหมือนกับคอรัสก็ต้องมีการฝึกซ้อมทุกๆ ครั้งค่ะ
เยาวชนที่ดีจะต้องเป็นยังไงคะ
อืมผมคิดว่า คนดีในแต่ละคนนั้นผมว่ามันไม่เหมือนกันครับบางที เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ย คนดีของคนหนึ่ง กับคนดีของคนอีกกลุ่ม ก็กลับกลายเป็นคนที่ไม่ดีสำหรับคนอีกคนหนึ่งและก็คนที่ไม่ดีสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่ง สำหรับผมผมคิดว่าคนดีเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี เพราะว่าการที่เรามีจิตใจที่ดีเนี่ยมันจะทำให้การกระทำของเราจะดีไปด้วยเช่นการพูดการกระทำต่างๆแล้วก็ รวมไปถึงความคิดและก็ ทัศนคติของเราครับ
เกิดมาเป็นคนดีย่อมต้องทำความดีไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใคร เพราะเราเป็นคนดีเพราะเรามีศักดิ์ศรีคิดจะทำแต่ความดีตลอดไป ถึงแม้บางครั้งเราต้องเจอ อุปสรรค มากมายต้องอดทนและไม่เคยหวั่นไหว ต้องเข้มแข็งในหัวใจเพิ่มพลังด้วยแรงกายลุกขึ้นสู้ ต่อไปได้เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะอ่อนแอ และบางครั้งจะพ่ายแพ้ เราจะไม่ ท้อแท้ ใดๆเป็นคนดีของสังคมต้องอดทนอยู่เรื่อยไป ด้วยพลังของอีมานและศรัทธา พวกเราเกิดมาต้องช่วยกันพวกเราเกิดมาต้องรักกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งจะนำพาให้เราได้เจอเจอกับสิ่
พวกเราต้องเป็นส่วนหนึ่งชิ้นส่วนของ จิ๊กซอว์นะคะซึ่งซึ่งชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์เนี่ยค่ะถ้าสมมุติว่ามันไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งค่ะจิ๊กซอว์แผ่นนั้นนะคะก็จะไม่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเริ่มจากการที่เป็นจิ๊กซอว์ของตัวเองไปตั้งบนจิ๊กซอว์ที่ ไม่ว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ของชุมชนสังคมหรือว่าประเทศชาติเนี่ยถ้ามีจิ๊กซอว์ของตัวเองไปตั้งทำให้แผ่นจิ๊กซอว์ส่วนนั้นนะคะสมบูรณ์แบบได้ค่ะ หนูขอฝากบทหะดีษหะดีษหนึ่งนะคะที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า มนุษย์ที่ประเสริฐยิ่งนะคะคือมนุษย์ที่สร้างผลประโยชน์ให้แก่สังคมอย่างพวกเราอัตตันคอรัสเนี่ยค่ะ สร้างผลประโยชน์ให้แก่สังคมก็คือการร้องเพลง ให้กำลังใจผู้คนหรือว่าทำให้ผู้คนนี้ฮึบมาสู้อีกครั้งผ่านบทเพลงของพวกเราได้ค่ะ
สิ่งที่หนูอยากจะฝากถึงพี่น้องเยาวชนทุกๆคนนะคะก็คือ หนูเชื่อว่าทุกคนจะมีความผิดพลาดนะคะไม่มากก็น้อยแต่เราก็ยังมีเวลาที่จะแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะยังยังไม่สายที่จะ เริ่มต้นใหม่ค่ะ
คุณลักษณะของคนดีที่ได้จากวงคอรัสเนี่ย คือมีความรับผิดชอบมีความเชื่อฟังผู้นำมีความสามัคคี ซึ่งคุณลักษณะเหล่านี้เนี่ยเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เพื่อนๆครับ การที่จะเป็นคนดีเนี่ยเราควรเริ่มจากตัวเราก่อนถ้าเราเป็นคนดีครอบครัวเราก็จะย่อมดีไปด้วย ครอบครัวเราดีเราก็สามารถทำให้สังคมและเยาวชนนั้นดี สังคมและเยาวชนนั้นดีก็จะทำให้ประเทศชาติเรานั้นดีไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า คนเก่งนั้นมีมากส่วนคนหายากคือคนดีครับขอบคุณครับ
คือการศึกษาที่เรามองถึงแค่ว่าการศึกษาทั่วๆไปใช่ไหมครับถ้าไร้ซึ่งกิจกรรมบางอย่างที่เด็กชอบเนี่ยถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้เด็กมา support ด้วยกันเนี่ยมันก็จะไปช้าแต่ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมบ้างการศึกษาบ้างสามารถที่จะเป็นเติมเต็มอ่ะอย่างกับว่ามีแชมพูและครีมนวดอยู่ในขวดเดียวกันเนี่ยทางหลักอิสลามแล้วก็คือเอ่อ จะมีหะดีษหนึ่งหรือวจนะของท่านศาสดาที่บอกว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคอยรุนนัสอัมฟะอุฮุมลินนัส หมายความว่า บุคคลที่ประเสริฐยิ่งนั้น ก็คือบุคคลที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม ก็คือมองว่านี่คือเวทีหนึ่งหรือช่องทางหนึ่งที่เด็กๆเขาจะได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมได้ตรงนี้ครับ
จะฝากพวกเราหลายๆคนว่าการทำงานเป็นทีม มันเป็นหัวใจ ของการศึกษาทุกเรื่องทุกระบบ ยกเว้นเฉพาะสาขาวิชาบางสาขาวิชาแต่โดยทั่วไปแล้ว สถานศึกษาก็เช่นเดียวกัน ว่า เราสอนคน สี่พัน กว่าคน เราไม่ได้ต้องการให้คนใน สี่พัน กว่าคนนั้น มีสุดยอดของนักเรียนที่เก่งอยู่แค่คนเดียว การศึกษาก็เช่นเดียวกันต้องการให้คน มีความสามารถทุกคน ไม่ใช่แค่คนคนเดียว เพราะฉะนั้นทีม ไม่ใช่เป็นเรื่อง เล่นๆทีมเป็นเรื่องของหัวใจของการทำงาน
อย่างมันเป็นพลังเป็นอาวุธทางปัญญา อย่าหยุดไขว่คว้าหาวิชา คนข้างหน้าของเราเอง รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา มีอะไรไม่เพียงเท่ามีการศึกษา ไขว่คว้าความรู้
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับภาพบรรยากาศกิจกรรมนะคะเรื่องราวทางการศึกษาที่นี่ค่ะที่โรงเรียนอัตตัรเกียอิสลามียะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมบรรยากาศของการเรียนรู้
บนโลกที่แสนกว้างใหญ่ ใบนี้ของเรา ยังมีมากมายเรื่องราวให้เราได้ค้นหายังมีอีกนับหมื่นพัน
ทางด้านสุนทรียภาพนั่นเองค่ะน้องๆนะคะได้เรียนรู้
แขนงศาสตร์วิชา
ศาสตร์ของการร้องเพลง
เราไขว่คว้า
จนกลายเป็น วงของโรงเรียนหรือว่าเป็นกลุ่มของโรงเรียนที่สามารถแสดงออกถึงศักยภาพของน้องๆได้ นั่นก็คืออัตตัรคอรัสนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มของการประสานเสียงที่มีความไพเราะ และเราได้เห็นกระบวนการเรียนรู้ของน้องๆ และสามารถเป็นแบบอย่างของเยาวชนในพื้นที่ค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปร่วมเกาะติดสถานการณ์การศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กิจกรรมเรื่องราวทางการศึกษาเรื่องไหนนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการตะวันยิ้ม ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะเพราะการเรียนรู้มีอยู่รอบตัวเรา วันนี้บีและทีมงานตะวันยิ้มลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
อย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดศึกษา ไปข้างหน้าไม่หยุดรอใคร ให้ทุกการเรียนรู้มันเปลี่ยนไปด้วยความหมายเติมพลังของคนรุ่นใหม่ไปกับตะวันยิ้ม
ไป